ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะ ก็มาพบกับ น้ากรทัพราช ฟิชชิ่ง คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้จะพาพี่น้องมา ตกปลา ฝายธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานไหมพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ โอ้ดูเวลาออกมาประมาณ เกือบบ่ายสามแล้วแหละพี่น้อง ก็จะมาตก ดูว่าจะมีผลงานไหมเนาะพี่น้องเนาะสัก ก็ไม่รู้ว่ากี่โมงเนาะ จะนั่งได้ทุนขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบเบ็ดก่อนครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาตกหน้าดินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคันเบ็ดสิบฟุต ลอกหมาป่า เนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวประกอบเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาประกอบกันเลยพี่น้อง ส่วน อ่า ผมจะประกอบใช่ยังไงอ่ะก็เดี๋ยวผมจะทำจะให้ดูเนาะพี่น้องเนาะว่า ผมใช้ ตะกร้อแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตขึ้นสายดูขั้นแรกก่อนครับผม เนาะพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ หมายนี่ ปีที่แล้วนี่ได้ไปหลายตัวพี่น้องแต่ว่า ยังไม่ได้ ทำ YouTube ยังไม่ได้เผยแพร่เนาะพี่น้องเนาะให้พี่พี่น้องหรือว่า ทุกๆคนได้ดูเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูพี่น้องว่าผมประกอบแบบไหนเนาะ ขั้นแรกเลยพี่น้องก็ ขึ้นคันก่อนพี่น้อง ประกอบคันเนาะเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูคันหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะครับเนาะ อ่ะ ของที่ผมใช้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง วันนี้ผมจะมาเล่นตะกัววิเออตะกร้อวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะ ประกอบให้พี่น้องได้ดูกันครับผม ก็ลูกปัดครับ ลูกปัด แล้วก็ ตะกร้อตะกร้อวิ่งพี่น้อง นี่ เป็นตะกร้อวิ่งนะครับเนาะแล้วก็ตะกัวครับ อ่ะเดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับผม ขั้นแรกนะพี่น้องเนาะก็ ใส่ตะกั่วก่อนครับผม การเข้าสายเนาะพี่น้องเนาะ ตะกั่วแล้วก็ตามด้วย ลูกปัดพี่น้อง ลูกปัดนี่ใช้สีอะไรก็ได้พี่น้องแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ <coughs> ตะกร้อพี่น้องเข้าสายเนาะ อ๋อรูมันตันนี่นี่ อ๋อ เข้าตรงนี้ก็ได้ ย้อนสอนก็ได้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อตามองไม่ค่อยเห็นแล้วเท่าละวะนี่ เอานี่เข้าสายเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็ <coughs> ใส่ลูกปัดอีกลูกหนึ่งครับ กัน กันกระแทกเนาะพี่น้องเนาะ ดวงเบ็ดนี่ผมผูกแบบนี้เด้อพี่น้อง ผมผูกแล้วเก็บไว้แบบนี้ครับนี่ ลมแรงครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะใช้แต่ เบ็ดสองขอเนาะพี่น้อง <coughs> นี่เนาะ แบบนี้ครับ สองดวงวิ่งพี่น้อง เบ็ดสองดวงเนาะพี่น้องเนาะประมาณเบอร์เบอร์สี่เนาะเบอร์สี่เบอร์ห้า เบอร์สี่พี่น้อง แต่ว่า กาอะไรผมจำไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะไม่แน่ใจเนาะพี่น้องก็เดี๋ยว มาผูกกันเลยพี่น้อง อ่าผมเคยผูกแล้ว เวลาปลาใหญ่มันกินแล้วมันรูดพี่น้องให้เรามัดผมไว้ก่อนเด้อ พี่น้อง เพื่อความปลอดภัยเนาะสัตว์ใหญ่ เราไม่รู้ว่าปลาอะไรจะกินเนาะพี่น้องเนาะ ตัดออกนิดนึง นี่พี่น้อง การเข่าสายเนาะพี่น้องเนาะ สำคัญที่สุดคือตรงนี้แหละครับ เวลาปลากินเรา เราเล่นกับปลาเรา สายเอ็นมันจะหลุดออกไปเรื่อยๆครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ดึงครับ เวลาผูก มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะสายมันหน่อย ก็คนตกปลาเนาะพี่น้องเนาะอาจจะรู้กันเนาะพี่น้อง อ่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยพี่น้องชุดหนึ่งนี้เนาะ นี่ครับ สองดวงวิ่งครับผมวิ่งยาวเลยครับเอาเดี๋ยวผมไปตีให้ดูขั้นแรกพี่น้องตีให้ดูขั้นแรกแล้วก็ขออนุญาตประกอบ ตี ชุดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่า เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องมาดู อ่ะสำหรับเหยื่อนี่เนาะพี่น้อง เหยื่อผมมักมาแต่บ้านครับแต่ว่าไปตีเราที่หนึ่ง ไม่มีผลงานหรอกครับไปตีนู้นตั้งแต่ไปตีก็บ่าวฟรีตายแล้วก็วิ่งหนีฝนกันครับ ไม่ได้ตัวแต่ว่าเหยื่อมันเหลือครับนี่ เดี๋ยวผมจะมาตีอยู่นี่เนาะพี่น้อง อ่ะ มาดูเหยื่อกันครับนี่ เหยื่อเป็นขนมปัง ขาวสดเนาะพี่น้องที่ผมผสมชุดแล้วเนาะสองถุง แล้วก็ ไผ่เขียวเนาะพี่น้องไผ่เขียวสูตรไหนก็ได้ครับ คงไม่บอกชื่อเนาะเพราะว่ามันมันหลายเนาะพี่น้องลำเนาะพี่น้องลำสามกิโล ที่ผมใช้นะพี่น้องลำสามโลแล้วก็ ขนมปังขาวสองห่อ แล้วก็ ไผ่เขียว ขนมเอ่อไผ่เขียวห่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ไผ่เขียวที่เขาผสมขนมปังเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันมีหลายยี่ห้อเนาะ เอ่อแต่ละพื้นที่มันก็ อาจจะไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขารับมาขายนะพี่น้อง เพราะเราทำเองไม่ได้เนาะ เราก็ผสมกันพี่น้อง ผสมตีได้เลยครับแต่จะให้ดีก็มักไว้สักคืนหนึ่งหรือสองคืนนะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูก่อนเนาะ ไปดูกันว่าการตี ไม้แรกของผมเนาะ เป็นไงเนาะพี่น้องเนาะไปตีทิ้งไปก่อนครับดูกัน อ่ะผสมได้ ได้ที่แล้วพี่น้องนี่เนาะ น้ำผสมเนาะ เอาน้ำคลองนี่แหละครับ ผสมนี่ น้ำฝายไม่ใช่น้ำคลอง เกี่ยวเม็ดโฟมก่อนพี่น้องเอา ผสมกันเลยครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง นี่เนาะ ก็ เหยื่อพี่น้อง การตีนี่สำหรับของผมเนาะ ถ้าเรา ทำเหยื่อให้มันเหนียวเกิน ปลาเขาเล่มเหยื่อไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ มันก็หนีพี่น้องปลาน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเหยื่อ ฟูๆนี่ ถึงเราจะปั้นแน่นก็จริงพี่น้อง แต่ว่า มันตกลงน้ำปุ๊บมันจะละลายพี่น้องมันจะฟู มันไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สำหรับความคิดของนกรนะครับนะ คนเรามันก็ มีทุกบะผิดผิดบ้างถูกบ้างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราไม่ก็ไม่รู้ว่า ทุกอย่าง ว่า ขั้นตอน ขั้นตอนหรือว่าเป้าหมายมันอาจจะ เหมือนกันแหละพี่น้องแต่ วิธีการมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ครับพี่น้อง สองดวงวิ่งเนาะพี่น้องตะกร้อสองดวงวิ่งเอาเดี๋ยวมาดูนครตีนครับผม ฝนก็มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอานครตีไม้แรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ แดดร้อนมากเลย ฝนก็จะมาอีกแล้วพี่น้องเอา ขออนุญาตตีไม้แรกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไม้แรกนครตีไปแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องไปเดี๋ยวขออนุญาตไป ประกอบที่เหลือก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผม อ่ะพี่น้อง ตอนนี้นกรก็ตีไปทั้งหมด สี่คันอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวนกรขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนพี่น้องนี่ ชุดที่เหลือยังไม่ได้ตีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เหลืออีกครับผม แต่ว่าคนเดียวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดไม้มากางเต็นท์ก่อนพี่น้องนี่ นกรจะกางเต็นท์ตรงนี้แหละครับผม เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปตัดไม้ก่อนครับผม ฮะพี่น้องก็ เสร็จแล้วเนาะ ถ้าตกมาก็พอได้พักอาศัยแล้วพี่น้องเนาะนี่ เพิ่งพักเนาะให้น้อยเนาะพี่น้องเนาะเอา เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับผมสี่คันเนาะก็ ไม่รู้ว่าจะ <coughs> ประกอบเพิ่มไหมพี่น้องเพราะว่ารอดูฝนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำรอลุ้นกันครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำหรับเอ่อ การ กางเต็นท์นะพี่น้องเนาะก็เหลือ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะพี่น้องเนาะที่นี่ ไม่รู้ว่า จะมีผลงานให้ให้เราได้ดูได้ชมไหมเนาะพี่น้องเนาะฮะมารอลุ้นกันต่อไปครับผมฝนก็มาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ลองเปลี่ยนเหยื่ออีกสักรอบเนาะพี่น้องเนาะ ลมแรงฝนก็ ไม่แน่อาจจะไม่มานั่นแหละพี่น้อง โอ้เหยื่อคือยังนักอยู่เลย เอาเปลี่ยนเลยพี่น้อง ให้ปลามันแตกให้เหยื่อมันแตกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ฝูงปลามัน ปลาหน่อยมันเล่นเดือ มันจะได้ ปลาใหญ่จะได้ ถูกกินเหยื่อนะพี่น้องเนาะเอา ขอเปลี่ยนก่อนเนาะไม้แรก เป็นเหยื่อครับผม พี่น้อง เหยื่อเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ เกี่ยวนมปังเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวนมปังหอยติ่งเนาะพี่น้องเนาะดูว่า จะมีปลาเล่นไหมพี่น้อง สักชิ้นหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ใส่เม็ดโฟมเนาะพี่น้องเนาะตามเดิมเนาะอ่ะ นี่พี่น้อง ใส่เนาะ เม็ดโฟมหายพี่น้องเลย มันฟูเด้อตกน้ำปุ๊บมันก็จะ ค่อยแตกไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวมาตีกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาตีกันใหม่ นี่เนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อเพื่อ จะไม่เสียตะกร้อเนาะพี่น้องตะกั่วตะกร้อ ลูกหนึ่งก็หลายบาทชุดหนึ่งก็หลายตังค์นะพี่น้องเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาตีกันพี่น้อง หมายแรกเนาะ ไปนะครับ ตีไม้แรกเลยเนาะพี่น้องก็ มาดู คันต่อไปพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาไล่สายใหม่ให้มันตึงเนาะ ถ้าแตกก็เกินไปแล้ว เกินไปพี่น้อง อ๋อไม่แตกครับผม อ่ะเดี๋ยวไปล้างมือก่อน ฟังนี่ก็ ดูพี่น้อง ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่วกันฝายเนาะพี่น้องคือกัน ฟังนี่ เดี๋ยวผมตั้งสายก่อนพี่น้อง ตั้งสายมันตึงจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปลากินให้มันจวดเลย นะ จวดเลยพี่น้องจวด จวดอย่างเดียวเอา ก็มีฝูงปลาหน่อยขึ้นอยู่พี่น้อง ข้างล่างนั่นเนาะ มีฝูงปลาหน่อยขึ้นแล้วก็ <coughs> ก็มีโอกาสลุ้นนะพี่น้องเนาะ ปลาตะเพียนปลานิลไม่มีครับฝายนี่ ฝายนี่ปลานิลไม่มีพี่น้อง ผมก็แปลกขึ้นกันว่าเขาปล่อยแล้วทำไมมันไม่ค่อยอยู่ปลานิล มันถูก ถูกปลาใหญ่กินหมดหรือว่า หรือว่า น้ำมันแห้งแล้วก็ ปลามันสูญพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน แค่นี้แล้วกัน วันนี้ถือว่ามามาอ่อยเหยื่อพี่น้องถ้าไม่มีผลงานก็ถือว่ามาอ่อยไว้เนาะพี่น้องให้ปลามันเคยกินก่อนเนาะ เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมไป เงียบปิดเลยพี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึมๆเหรอ ข่ายก็ฝนจะตกเลย อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อนพี่น้องกี่โมงล่ะ สี่โมงห้าสิบสามแล้วพี่น้องเลย ห้าสิบเจ็ด สี่โมงห้าสิบเจ็ด ใกล้ถึงเวลาแล้ว ก็จะดูสักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องดูฝั่งนู้นเด้อมืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลยครับ ตกแน่นอนหรอวะพี่น้องนี่ ลมมาแล้ว เสียงลมพี่น้อง เมฆดำปีเลยพี่น้องเอ้ย ง่ายน้อยเนาะ ไหลมาเลยครับนี่ ใกล้จะตกเลยพี่น้องเอ้ยไม่เหลือดอกมืดตึ๊บมาละ จะมีผลงานไหม ว่าจะรอดูผลงานก่อนค่ำนี่ สงสัยจะเหี่ยวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บของก่อนพี่น้องเอ้ย เอออันไหนเก็บได้เก็บไปก่อนพี่น้อง คงจะตีไม้สุดท้ายแล้วล่ะ